มาดูฝีมือลุงตั้ม
เฮ้ย มันมีตอข้างล่างอะ
มีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจ
ผ่านเลยพอไหม
ย่องมาซะ
ครับไม่จะถามว่าให้มันเด็ดใบนั่นเลยเปล่า
ลองชิมครับ
เออ
ถึงเครื่องแน่นอนดูทรง ไปแล้วครับ เผ็ด อุ้ย
แสบคอเลย
หืม
เป็นไง
ว่า โอ้โหปล่อยลุ่มล่ามเลย
เราอย่าไปดูที่วิธีการเราดูที่ผลลัพธ์
อ่ะ
ฮั่นแน่
มาดูฝีมือลุงตั้ม
เฮ้ย มันมีตอข้างล่างอะ
มีเหรอ
ล้างแห่ว่างจัด บอกแล้ว
เทส
มาแล้วเงา
นิน
ปลานิล
อุ้ย
เฮ้ยเยอะ
หมอนตะกับ ข้างล่าง มันใส่ปิ๊งเลยว่ะ
มาแล้วครับสองตัว
ฮึบ
หมดแล้วครับสาม โอ้นี่ไงหมอตะกรับมันอยู่ข้างล่างไปดูไซส์ ที่เราตกเลย
เอาไปทำอาหารในคลิปหน้า นี่อันนี้ที่ตกในคลิปที่แล้วนะฮะ แล้วพอดีเรากำลังจะกลับนะติดแหมาด้วย ก็เลยลองทอดแหดูอ่ะสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่ที่หมายเดิมนะครับยินดีต้อนรับ FC นะครับเขาสู่ Channel
เด็กตกปลา
เราหาปลาเพิ่มนะครับจะได้เอาไปทำอาหารเพราะว่าคลิปที่แล้วเราได้ปลานิล2ตัวเอง
ค่ะ
อันนี้ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำเมนูอะไร
ค่ะ
ไปปลดปลาก่อน เอ้ยเดี๋ยวไปถามพี่หมิวหน่อยว่าต้องเด็ดไหมอันนี้ไปซื้อมาแล้วนะ ไปสภาพนี้แหละ <laughs> ก่อนหน้านี้แกล้งปันดีนัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจ
ผ่านเลยพอไหม
ย่องมาซะ
ไม่จะถามว่าให้มันเด็ดใบนั่นเลยเปล่า
เออ
อันนี้ใบโหระพาเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อมาหรือว่าเก็บจากบ้าน
เก็บจากบ้านมา
ฉีดยาปะเนี่ย
ไม่ฉีดครับ
ไม่ได้ฉีดใช่ไหม
ปลอดสารครับ
ปลอดสารแน่นอน
100%
แล้วก็มีใบมะกรูดด้วยใช่ไหมเก็บมาเหมือนกัน
ครับ ซื้อมาเอาใบมะกรูด
เอาเหรอซื้อเหรอ
แม่ซื้อมาให้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะให้ปันลองจุดไฟบ้างนะครับ เคยจุดไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
ที่บ้านเป็นเตาแก๊สเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวสอนให้ อันนี้เราต้องมีเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงที่เราใช้วันนี้คืออะไร
เหยื่อยางที่ไม่ใช้ครับ
อันนี้ airline ที่หัวมันขาดแล้วนะอ่ะลองจุดเลยหันหลังให้ลม
ครับ
เราจะได้บังลมไม่งั้นจุดยากโอเค อันนี้คือเชื้อเพลิงนะฮะเราก็วางลงไป แล้วก็เริ่ม
ครับ
ต้องเอาไฟไว้ด้านล่างเอาตัวเหยื่อยางขึ้นบน ไฟมันจะลุกจากข้างล่างขึ้นบนอย่างนั้นแหละสวย พอไฟเริ่มติดแล้วเอาฟืนเล็กๆก่อนมันจะติดง่ายนั่งบังลมไว้ แล้วก็ฟืนใหญ่ขึ้น ท่อนใหญ่มาท่อนใหญ่มาเร็ว เอาละ เริ่มติดละ ตอนนี้มันก็จะเริ่มมีไม้ที่มันติดไฟละสมมติตัวเชื้อเพลิงหลักมัน หมดเนี่ยมันก็ยังมีไม้อยู่ อ่ะเอาไม้ท่อนใหญ่ใส่เลย โอเคเสียบไปโอเคสวยนั่นแหละวางเลย วางอีกสัก 2-3 อัน ถ้าฟืนใหญ่ติดก็เรียบร้อยทำอาหารได้แค่นั้นเองนั่งบังให้มิด <laughs> ลมมาแล้ว
โอ้เข้าทาง
อันนี้ไฟติดดีแล้วนะครับก็ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เราจะทอดปลาก่อนใช่ไหมหมิว
ใช่ค่ะ
ปลานี่หั่นทำเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ๋อนี่3 ตัวเหรอ
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
เกลือค่ะไม่ให้มันติดกระทะ เยอะก็ไปว่า
แล้วก็ปลาลงไป
โหไฟ
ทอด2 รอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ติดกระทะสุกก็ไม่สุกอะไรก็ไม่เละไปหมดเลย ดูดิ
ติดไหมกระทะ หน้าแม่ครัว มุยละ คือที่หัวเสียเนี่ยหิวไหม
เรา
หิวด้วย
ใช่
แล้วก็ทอดปลาแล้วไม่ได้ดั่งใจด้วย
ใช่
แล้วมีอะไรอีกไหม
นี่
ไม่มีมี2 อย่างนี้ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า แล้วมันได้เวลาแล้วใช่ไหมเพราะนี้เราถ่ายคลิป2งั้นยังไม่ได้กินข้าวสักเม็ดเลย
น้ำตรงยังไม่ได้กินทั้งอึกเลย
กินดิก็มีน้ำอยู่เนี่ยทำไมไม่ลาพักร้อนสักอาทิตย์หนึ่งอยู่
พักไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ขนาดทำทุกวันไม่พอใช้เลย
<laughs>
ใช้พักโอ้โห
อะไรวะ
ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะช่วงนี้
เดือนหนึ่งก็ได้ตั้งเยอะ
ปลาจะได้กินอาหารแล้วปลาตัวใหญ่นะจ๊ะ
อ่านอาหารเม็ดแล้ว
ใช่ค่ะ
และอะไรอีก
3 ตัวโลตีเลย ตอนนี้4 ตัวโล
และเห็นข่าวว่า น้ำก็ดันมาด้วยน้ำจะท่วม
ท่วมที่ไหน
ไม่รู้เขาว่าปีนี้น้ำเยอะอีก
เดี๋ยว
ถ้าน้ำท่วมบ่อเป็นไง
เรียบร้อย เดี๋ยวหนูไปนิน
บวชด้วยหมิวไปอยู่วัดดีกว่า
ฮะ ไม่เอา
ทอดปลานิลยังไงให้เหมือนปลาช็อกเกอร์
นั่นแหละไฟมันไม่ร้อนมันก็ไม่มีเนื้อ
โอเค ได้ผัดสักที ไฟแรงจัด
อืม
อันนี้พี่แกงบ้านแดน
ค่ะ
เจ้าเดิม เป็นที่โด่งดังอันดับหนึ่งในย่านนี้
เขามีเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียว
อือ
อันนี้ใช้กระทะเดิมเลยใช่ไหมไม่ต้องล้าง
ใช่ค่ะ โอ้ย
เราสไตล์ครัวบ้านๆ ใส่น้ำเปล่าหน่อยเหรอ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บก้อนใหญ่ๆ รสชาติที่เราคิดไว้มันต้องยังไง
เผ็ด
เผ็ดหวานเค็มเงี้ยเหรอ
เค็มหวานใช่ค่ะ
สามรส
หลังจากที่ปรุงรสได้ที่นะคะเอาปลาลงเลยค่ะ
ลงไปผัดกับซอส
ปานผัก
ผักมาเลย
ยกมาเลย
ไอ้ปันลองโอ้โห
ใช่ไหม
ปันไม่ค่อยกินผัก
<laughs>
กินเห็นไม่ค่อยได้ด้วย
<laughs> กินเผ็ดก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าอะไรเป็นอะไร
เพราะมันเป็นอะไรเป็นแผลข้างใน
มาครับลองชิมครับ ถึงเครื่องแน่นอนดูทรง ไปแล้วครับ เผ็ด อุ้ย ไอ้ปันวิ่งแล้วทำไม
แสบคอ
หืม
เป็นไง
ว่า แล้วก็เดินก้างไง
อ๋อ แล้วปันคือแสบคอเพราะว่าคอเป็นแผลอยู่แล้ว ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่เผ็ดเค็มหวาน
สามรสเลยมาพร้อมกัน มับ
อืม แต่เขาแบบทำแบบแห้งๆกว่านี้อร่อย
อันนี้ก็เป็นมื้อแรกของวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็เดี๋ยวให้ เด็กๆกินข้าวก่อนแล้วเราจะยังไงต่อไปจะตกปลาจะทอดแหเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับ
ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหม เมนูจากปลานิล3ตัวนะครับจากคลิปที่แล้วแล้วก็ทอดแห อ่ะตอนนี้อิ่มแล้วนะครับ จะทำอะไร
ทอดแหค่ะ
ตรงไหน
ข้างหน้าบึงเลย
เอาแหเก่าทอดนะ
ใช่ค่ะ เพื่อมันมีสว่างไงเราจะได้เคลียร์เลย
เคียริ่ง เออ บานดีจังเลย ใบไม้ประมาณ3
โอ้โห
โลปากเนี่ย
เฮ้ย
ดิ้นเหรอ
ปลา
หู
โอ้ยมีปลาอยู่
ปลาอะไร
ปลาหมอ
เอานั่นแหละดึงขยะขึ้นมาจะได้ตกง่ายๆเคลียร์ลิงด้วยแห
อือหือ
ไม่มีที่ไหนทำ
เอาไป
ปลาหมอกี่ตัว
ข้างล่างโล่งละตกสบายใจละ นี่ปลาหมอใหญ่หนึ่งตัว น่าจะเข้าท่อมาแล้วแดดร้อนขนาดนี้ คราวนี้เอียงไปทางซ้ายหน่อยครับ เคลียร์ลิงพื้นที่ หมดแรงหมดแรงพอดี กิ่งไม้
น้ำใส่ที่แล้ว
น้ำดีขึ้นแล้วเนี่ย ตอนแรกดำปีเหมือนมันโดนแดดอะ โดนแดดแล้วก็ น้ำดีดันเข้ามาอะไรเงี้ย อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองมาตกกัน
ค่ะ
พรุ่งนี้น้ำน่าจะดีขึ้นเราเคลียร์ลิงกิ่งไม้ข้างล่างเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็น้ำไม่ดำละ เดี๋ยววันนี้ถ้าน้ำดีเย็นๆนี้ก็อ่อยสักนิดนึงกำมือนึง
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ลองหาผลงานกันโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สรุปแผนนี้น่าจะยังใช้งานต่อได้
ได้